เฮ้ยคือเราทีมเดียวกันมากๆเลยอะแต่ดูทุกคนยุ่งๆวันนี้อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนนะคะว่าเวทีนี้เนี่ยเราจัดกันมาบ่อยแล้วก็ยาวนานมากค่ะยาวซะจนเมื่อก่อนดิฉันที่เป็นพิธีกรผู้ที่ขึ้นมาแข่งก็คือจะเป็นรุ่นเดียวกับดิฉันนะคะรวมถึงเอาเมื่อกี้หายไปไหนแล้วน่าจะเป็นอาจารย์ใช่ไหมคะอาจารย์หาเป็นอาจารย์ <laughs> คนนั้นที่เป็นอาจารย์ก็คือเคยเป็นผู้ประกวดบนเวทีนี้เหมือนกันเวลามันผ่านไปไวนะคะรวมถึงคุณแม่ คุณแม่คะลูกคนที่เท่าไหร่มาประกวดคะ คนที่เท่าไหร่คะคนที่3ก็คือประกวดตั้งแต่ลูกคนแรกจนกระทั่งตอนนี้ลูกคนที่3มาอยู่บนเวทีกับดิฉันนะคะ คือบอกไม่ถูกเลยเวลาเปลี่ยนไปมันทำให้ รู้สึกมีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> วันนี้หน้าตาของน้องๆก็คือสวยกว่ารุ่นที่แล้วนะคะรุ่นสมัยที่เรายังเด็กๆก็คือยังไม่มีโมเมพาเพลินไงยังไม่ได้ดู YouTube ไงยังไม่มี beauty blogger เยอะแยะมากมายนะคะพอมารุ่นนี้แล้วแบบโอ้โห น้องๆเฟี้ยวฟ้าวกันมากๆไหนใครว่างคุยกับพี่บ้างอะ มีไหมเฮ้ยเมื่อกี้บอกดูว่างแต่พอพี่จะไปสัมภาษณ์ดูแบบไม่ว่างเลยยุ่งเลยมือนี่คือแบบว่าว่างไหมอะ ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าหน่อย นั่นคือของวงที่แล้วชื่ออะไรคะ ชื่อน้องเชียร์มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย สวนศรีวิทยาจังหวัดชุมพรมีใครมาจากสวนศรีวิทยาอีกบ้างขอเสียงปรบมือหน่อยขอดูกองเชียร์หน่อย นั่นคือคุณแม่เรียนอยู่เหรอคะเรียนอยู่ที่สวนศรีไหมอ๋อไม่ใช่เป็นคุณแม่เนาะโอเคโอเคโอเค ไหนเพื่อนเพื่อนสวนศรีวิทยาอยู่ตรงไหนบ้างยูฮู มาไกลจากชุมพรเลยก็แปลว่าเมื่อคืนต้องมาพักที่นี่หรือว่ามาเมื่อเช้าคะ มาเมื่อเช้าอ๋อมาเมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้าตื่นกี่โมง ตื่นตั้งแต่6 โมงประเด็นที่พี่ถามก็คือลืมโน้ตไปไหมคะ ไม่ลืมนะ ไม่น่าลืมซ้อมนานไหมคะเพลงนี้ ประมาณอาทิตย์หนึ่งซ้อมประมาณ1 อาทิตย์แปลว่า วงนี้ไม่ถึงอาทิตย์ด้วยวงนี้ต้องเคยประกวดหลายเวทีแน่เลยใช่ไหม อ๋อเคยโชว์แต่นี่เป็นการประกวดเวทีแรกซึ่งในขณะที่ดิฉันสัมภาษณ์น้องคีย์บอร์ด แต่ผู้ตอบคือนักร้องนำนะคะหันมากระซิบคำตอบตลอดเอาเป็นว่าไปคุยกับนักร้องนำดีกว่าเมื่อไหร่เสร็จบอกนะเสร็จปั๊บพี่ลงทันที ใครเป็นคนออกแบบธีมเสื้อคะ เต็งก็มีไมค์นี่น่ะลืมอ่ะ
เป็นผู้จัดการวงค่ะคุณแม่ขวัญคน่นี้ค่ะ
นี ผู้จัดการวงชื่ออะไรนะคะคุณแม่อะไรนะคะ
คุณแม่ขวัญค่ะ
คุณแม่ขวัญขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่ขวัญ วันนี้เรากลัวทั้งหมดว่างไงเราก็เลยชวนทุกคนทำงานไปกับเราก็คือพอเอะอะเอะอะอะไรพิธีกรก็จะชวนให้ตบมือนะคะทุกคนก็ตบไปด้วยกันเนาะดีกว่านั่งเหงาเหงาแห้งๆเนาะตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมเสมอแค่พี่ลงไปใครคือนายหัวของวง
วันนี้ค่ะ
อ๋อไหนหัว ไหนหัวผัดพื้นบ้างอ่ะไหนหัวไหนหัวพร้อมไหมอ่ะ
พร้อมครับ
ทำไมถึงได้เป็นนายหัวอ่ะ
ละครผมถ่ายละครและในเรื่องมัน เขาเรียกแต่คำว่านายหัว
ก็คือไปถ่ายละครมาด้วยเหรอนี่คือเป็นดาราเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอลายเซ็นหน่อยได้ป่ะเฮ้ยวางกีตาร์เลยไปเซ็นกับพี่ น้องบอกแค่นี้คือตื่นเต้นมากแล้วพี่พร้อมหรือยังคะ นี่คือเวทีแรกที่เขามาประกวดกันรวมถึงมีนายหัวด้วยนะคะผม นายหัวพร้อมนะ แล้วนายคนนั้นนะพร้อมไหมนายมือกลองพร้อมนะ มีแรงตีกลองนะโอเคถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับวงนายหัวค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราวงนายหัวนะคะ พวกเรามาจากอำเภอหลังสวนนะคะ จังหวัดชุมพรค่ะ วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้มาประกวดเวทีนี้ค่ะ วงพวกเรานะคะก็ใช้เวลาในการซ้อมไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ แต่ก็ตั้งใจที่จะซ้อมแล้วก็มาประกวดกันในวันนี้นะคะ ขอเสียงให้พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยนะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ ขออนุญาต sound check ค่ะ เพลงที่พวกเรานำมาประกวดนะคะ ชื่อเพลงซอมบี้ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
It's not me, it's not my melody. In your hair, they are fighting. We don't take in they bones, in they bones, in they guns. In your hair, they are fighting. In your hair, in your hair, zombie, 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 oh, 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 in your hair, in your hair, zombie, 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 oh, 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 oh. Another further taking, heart is taking over. The wild hearts are silent, we must be taken. In yourself, oh, in your hair, they are fighting. We got
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวงนายหัว นายหัวเครียดไหมลูก ไม่เครียดเนาะไม่เครียดโอเคที่เหลือลงได้นะคะวงถัดไปเชิญขึ้นมา sound check ได้เลยนะคะนักร้องนำคุยกับพี่ก่อนได้ไหมเป็นยังไงบ้างคะเวทีแรก 100% ให้คะแนนวงตัวเองเท่าไหร่
ก็ มั่นใจอยู่นะคะ ก็คือพวกเราก็ซ้อมกันมาไม่มาก แต่ก็มาด้วยความเต็มใจแล้วก็มั่นใจค่ะ
ก็คือเต็มที่สุดๆแล้ววันนี้รู้ไหมว่าใครร้องมันกว่าเรา คุณแม่ค่ะ <laughs> คือเห็นด้านล่างนี่คือแบบ หนักกว่าลูกก็คือแม่นั่นเองนะคะเชื่อแล้วเมื่อก่อนนี่คือจะอยู่กับเราต่อเลยเหรออยู่กับพี่ทุกวงเลยปะถ้าไม่อยู่เชิญลงได้แล้วครับเดี๋ยวพี่จะเชิญวงถัดไปนะคะขึ้น sound check นะโอเคครับขอบคุณมากครับผมมือกลองอายุเท่าไหร่เนี่ยมือกลอง หรืออยากจะแวะมาคุยกับพี่ก็ได้นะฮะ10 ขวบครับ trick ในการตีกลองของน้องก็คือต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ feel เหมือนขับรถเลยอะถ้าไม่ถอดรองเท้าคือเดี๋ยวจะอันตรายอะไรอย่างเงี้ยไหนขอคุยด้วยหน่อยขอคุยด้วยหน่อยเราฝึกมานานหรือยังคะ
ไม่นานครับ
ฝึกกี่วันแล้วครับ
เดือนได้
หมายถึงฝึกเริ่มตีกลองเนี่ยเหรอ10 วัน
ตีกับวงครับ
ปกติตีกับวงก็คือตอนนี้พี่เริ่มคุยกับน้องไม่รู้เรื่องพี่ผิดเองค่ะเชิญน้องดีกว่า <laughs> เชิญน้องพักผ่อนกินข้าวทำอัตยาศัยนะคะเดินลงดีๆนะ